บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย พ่อแม่ปู่ย่า ลุงป้าตายาย มีทั้งน้าอาพี่และน้องมากมาย ทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน สวัสดีค่ะ พบคุณครูแก้วอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูแก้วจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในหน่วยบ้านแสนสุขค่ะ เด็กๆจะได้รู้นะคะว่าบ้านแสนสุขเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ บ้านแสนสุขก็จะประกอบไปด้วยสมาชิกนะคะ สมาชิกในบ้านหรือว่าสมาชิกในครอบครัวของเรามีใครบ้างนะคะ การปฏิบัติตัวปฏิบัติตนต่อสมาชิกในครอบครัว เราควรปฏิบัติกันอย่างไร ใช้วาจาสุภาพ ฟังคำสอนของคุณพ่อคุณแม่นะคะ การไหว้การเรียกว่าการทำความเคารพญาติผู้ใหญ่นะคะ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยายนะคะ รวมไปถึงบุคคลอื่นๆนะคะ ที่เราควรปฏิบัตินะคะ เด็กๆคะสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูแก้วก็จะให้เด็กๆได้รู้ว่าการปฏิบัติตัว ปฏิบัติตนต่อสมาชิกในบ้านนะคะทำยังไงคะเด็กๆถึงจะได้ทำให้บ้านของเรานั้นมีความสุขนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้นะคะ ค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะ คุณครูสาวกับคุณครูนา จะพาให้เด็กๆได้รู้จักสมาชิกในครอบครัว เหมือนครอบครัวของเด็กๆใช่ไหมคะ มีคุณพ่อ มีคุณแม่ มีพี่ แล้วก็มีพี่สาวแล้วก็มีน้องตัวเล็กๆนะคะ บางทีสมาชิกของครอบครัวอาจจะมีน้องหมา น้องแมวนะคะ ซึ่งเป็นสัตว์ที่เราเลี้ยงไว้ สร้างให้ความรักกับสัตว์เหล่านั้นด้วยนะคะ ถือว่าเป็นสมาชิกของเราในครอบครัวนะคะ ครูสาวกับครูนาก็จะพาเด็กๆมารู้นะคะ เด็กๆจ๋าดูในภาพนะ ก็มีคุณแม่ มีพี่ชาย มีพี่สาวมีคุณพ่ออุ้มน้องตัวเล็กๆนะคะ เด็กๆได้รู้จักสมาชิกในครอบครัวแล้วนะคะ ทุกคนมีความรัก มีความผูกพันกันค่ะ เด็กๆก็เหมือนกันนะคะ ต้องรักคุณพ่อคุณแม่เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วเด็กๆก็จะทำให้ครอบครัวของเด็กๆมีความสุขค่ะ ค่ะภาพต่อไปนะคะเด็กๆ เด็กๆจะได้พบกับคุณครูศรีและก็คุณครูบนนะคะ ซึ่งในภาพนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีคุณพ่อมีคุณแม่ มีคุณปู่ มีคุณย่านะคะ แล้วก็มีลูกสองคนนะคะ มีผู้หญิงและก็ผู้ชายเล่นโยนบอลกันนะคะ โยนรับกัน ซึ่งก็สร้างความรัก ความอบอุ่นให้กับครอบครัวนะคะ สมาชิกในครอบครัวทุกคนมีความสุขใช่ไหมคะเด็กๆสองคนเล่นโยนบอลรับกันก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายนะคะ คุณครูศรีและก็คุณครูบนนะคะ ให้เด็กๆดูภาพแล้วนึกถึงตัวของเด็กๆเองนะคะว่าวันว่างๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าพาเด็กๆออกไปเที่ยวที่ไหนบ้าง เอานำอุปกรณ์การเล่นกีฬาไปนะคะ ลูกฟุตบอลลูกเดียวเด็กๆก็สามารถสนุกสนาน สร้างความรักความอบอุ่นในครอบครัวในบ้านของเด็กๆได้ด้วยนะคะ ค่ะต่อจากนี้ไปนะคะก็จะให้เด็กๆมาได้เรียนรู้เกี่ยวกับใบงานว่าสัปดาห์นี้คุณครูได้มีใบงานให้เด็กๆได้ทำอะไรกันบ้างนะคะ ก็มาพบกับคุณครูนัทนะคะ เป็นการสร้างสรรค์นะคะ สร้างสรรค์ ด้วยการฉีกกระดาษเป็นรูปบ้านนะคะ เป็นรูปบ้าน แล้วก็มา แปะหรือว่ามาติดบนกระดาษใบงานที่คุณครูแจกให้เด็กๆนะคะ เมื่อฉีกกระดาษเป็นรูปบ้านแล้ว เด็กๆก็สามารถที่จะตกแต่ง มีต้นไม้ มีดวงอาทิตย์ มีก้อนเมฆ มีดอกไม้ หรือว่าเด็กๆชอบ ภาพแบบไหนก็สามารถที่จะตกแต่งภาพนั้นให้สวยงามได้นะคะ ฝากถึงคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่ๆนะคะ ที่สอนน้องอยู่ที่บ้านนะคะ ฝึกลูก ฝึกน้อง ฝึกหลานนะคะ ในการสร้างสรรค์ผลงานนะคะ ว่า บอกลูกว่าสร้างสรรค์ยังไงถึงจะได้สวย ถึงจะดูดี มีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ ในบ้านหลังนี้ ให้ผู้ปกครองฝึกลูกด้วยนะคะ คุณครูฝากผู้ปกครองที่อยู่ที่บ้านหรือว่าคุณพี่นะคะ ที่สอนน้องในการสร้างสรรค์ผลงานด้วยการฉีกกระดาษนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะนำผลงานเนี้ยมาส่งคุณครูที่ศูนย์เด็กด้วยนะคะ ค่ะใบงานต่อไปนะคะ เด็กๆก็จะมีภาพบ้าน ที่มีลักษณะไม่เหมือนกันนะคะ เป็นการฝึกการสังเกตให้เด็กๆลองดูนะคะ ลองสังเกตภาพบ้านแต่ละหลัง ว่ามีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เป็นใบงานที่ให้เด็กๆโยงภาพบ้านที่เหมือนกันนะคะ โยงภาพบ้านที่เหมือนกัน ฝึกนะคะ เด็กๆคุณครูจะมีจุดให้เด็กๆได้โยงภาพนะคะ ภาพบ้านแต่ละหลังนะคะ มันจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน แต่ว่าเด็กๆต้องใช้ดินสอหรือว่าสีนะคะ โยงภาพบ้านที่เหมือนกันของแต่ละหลัง โยงเส้นนะคะ โยงเส้นไปจับคู่ภาพที่เหมือนกัน เด็กๆคงทำได้นะคะ ภาพนี้ไม่ยากเป็นการฝึกนะคะ ฝึกให้เด็กๆได้รู้จักรายละเอียดนะคะของภาพที่แตกต่างกันนะคะ บางภาพเด็กๆดูเอ๊ะคล้ายๆกัน แต่ลองมาสังเกตดูนะคะ จะมีส่วนที่แตกต่างกัน ให้เด็กๆลองฝึก แล้วก็ลองลาก แล้วก็ลองถามคุณพ่อคุณแม่หรือพี่ ว่าที่หนูลากเนี่ย จับคู่ถูกหรือยังคะจับคู่ถูกหรือยังครับนะคะยังไงก็คุณครูก็ฝากด้วยนะคะฝากดูด้วยนะคะ ค่ะใบงานต่อไปนะคะให้เด็กๆได้พบกับคุณครูปูนะคะคุณครูปูจะมาฝึกเด็กๆระบายสีภาพนะคะซึ่งเป็นภาพบ้านเด็กๆได้ใบงานไปแล้วลงไประบายสีภาพให้สวยงามนะคะว่าจะใช้สีอะไรดีเนาะบ้านของหนูหลังนี้นะคะเพราะฉะนั้นให้เด็กๆฝึกระบายสีภาพสร้างสรรค์ภาพด้วยการระบายสีนะคะเป็นภาพบ้านให้สมมุติว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของเด็กๆนะคะเด็กๆอยากจะได้บ้านสวยงามแบบไหนตกแต่งให้สวยงามไปเลยนะคะและก็ใบงานอีกใบหนึ่งนะคะเป็นการเขียนตามรอยประนะคะแต่ก่อนที่เด็กๆจะเขียนตามรอยประมาฝึกนับจำนวนนะคะจำนวนว่าในใบงานนี้มีบ้านอยู่กี่หลังนะคะเด็กๆลองนับสิคะ1 2มีบ้านอยู่2หลังนะคะแล้วให้เด็กๆฝึกลากเส้นตามรอยประเลข2นะคะอย่าลืมนะคะใช้ดินสอฝึกลากเส้นตามรอยประเลข2แล้วอย่าลืมนับจำนวนบ้านแล้วก็จำไม่ได้ด้วยนะคะเด็กๆว่าบ้านของเด็กๆเนี่ยมีอยู่กี่หลังในใบงานนี้มาทบทวนกันหน่อยไหมคะนับสิคะลูกพร้อมกับคุณครู1 2มีเท่าไหร่คะลูกบ้านมีกี่หลังคะ2หลังเก่งมากเลยค่ะเอามาลากเส้นกันเลยนะคะ เด็กๆจ้าสัปดาห์นี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้แล้วนะคะสาระสำคัญต่างๆเกี่ยวกับบ้านแสนสุขนะคะเด็กๆจะปฏิบัติตัวปฏิบัติตนยังไงจะไปเที่ยวที่ไหนก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะก่อนออกจากบ้านอย่าลืมสวมแมสนะคะหรือว่าหน้ากากอนามัยแล้วอย่าลืมล้างมือบ่อยๆด้วยเจลนะคะเจลล้างมือเด็กๆต้องไม่ลืมที่จะสวมแมสก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะคะเพื่อป้องกันโรคอะไรคะลูกโอ้เด็กๆเข้าใจดีบางคนรู้ดีกว่าคุณครูอีกนะคะบางคนยังต้องเตือนคุณพ่อคุณแม่ด้วยว่าแม่จ๋าพ่อจ๋าก่อนออกจากบ้านอย่าลืมสวมแมสนะคะคุณครูก็ฝากเด็กๆนะคะอย่าลืมนะคะทุกคนสวมแมสหรือว่าหน้ากากอนามัยแล้วก็อย่าลืมล้างมือทุกครั้งนะคะล้างมือด้วยเจลเพื่อป้องกันโรคอะไรลูกเพื่อป้องกันโรคไวรัสโคโรนาหรือว่า โควิด -19 ตัวนี้โอ้โหเยอะมากเลยค่ะคุณครูอยากให้เด็กๆของคุณครูปราศจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด -19 นะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคนคุณครูรักทุกคนมากๆรักเด็กๆมากๆนะคะสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ